ผมออกเดินทางโดยมีที่หมายคือตำบลโกตาบารูในอำเภอรามัน จังหวัดยะลา โดยที่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามีสถานที่ใดที่พอจะเหมาะกับคนที่ค่อนข้างจะแปลกจากคนทั่วไปอย่างผม ผมใช้ Google ในการค้นหาสถานที่อยู่พักใหญ่ ก่อนจะพบว่ามีพิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งที่เก็บรวบรวมข้าวของเครื่องใช้ในสมัยก่อนเอาไว้ ซึ่งผมก็คิดว่าน่าจะเหมาะกับตัวเองในการเพิ่มความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวในอดีต แต่กับคนที่ไม่เคยวางแผนอะไรไว้ล่วงหน้าอย่างผม ก็มักจะต้องเจอกับสถานการณ์ที่จะต้องพลิกแพลงตัวเองอยู่เสมอ เพราะพิพิธภัณฑ์ดันปิดให้บริการอยู่ชั่วคราว ผมนึกขึ้นมาได้ว่าในโกตาบารูมีสุสานหรือกูโบของเจ้าเมืองในสมัยก่อนอยู่ ผมจึงถือโอกาสนี้ไปเยี่ยมสุสานของหนึ่งในอดีตเจ้าเมืองรามันหรือโกตาบารู ตอนที่รัฐปัตตานีถูกแบ่งออกเป็นเจ็ดหัวเมือง ในช่วงสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สอง
โอเค ตอนนี้ผมอยู่ที่ กูโบตุนินะฮะคือเป็นสุสานเจ้าเมืองเก่าของโกตานะ ซึ่ง ผมก็ถามเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าอยู่ตรงข้ามสถานีตำรวจโกตาบารูเนาะ ที่เจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าสามารถเข้ามา เยี่ยมได้แล้วก็ ก็เลย ขอ เข้ามาเยี่ยม สุสานของโต๊ะนิหรือว่าเจ้าเมืองเก่าของ โกตาเนาะเมืองรามันสมัยก่อน
โต๊ะนิจาแว หรือเป็นที่รู้จักกันในชื่อโต๊ะนิ ท่านเป็นผู้ปกครองเมืองโกตาบารูหรือรามันในสมัยนั้น จากที่สืบอ่านประวัติ ท่านเป็นที่รักของประชาชน ใช้ชีวิตเหมือนสามัญชนทั่วไป และมักจะชอบออกล่าสัตว์ป่า โดยเฉพาะการคล้องช้าง
ก็นะฮะก็จากที่เราเห็นนะว่า มีหลายหลายหลายกูโบหลายหลายหลุมอยู่นะส่วนใหญ่เราจะเป็นญาติญาติใกล้เคียงนะญาติญาติของตัวนี้ ลูกหลานของตัวนี้ส่วนใหญ่ ก็จะมาฝังที่เดียวกันเนาะ สมัยก่อนถ้าเป็นถ้าเราพูดถึงรามันก็จะเป็นหนึ่งในเมืองใหญ่ของ ปัตตานีนะของ เมืองปัตตานีในสมัยก่อนนะฮะ เป็นหนึ่งในเจ็ดหัวเมืองใหญ่ของ สมัยนั้นด้วยนะโอเค
ปัจจุบันสุสานแห่งนี้ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถาน และได้รับการดูแลรักษาจากกรมศิลปากร กระทรวงวัฒนธรรมเป็นอย่างดี
โอเคคือ ก่อนหน้าที่ผมจะมาที่นี่ผม ได้ลองไปติดต่อเกี่ยวกับ Museum Budaya โกตาบารูฮะซึ่งเป็น museum ของ เป็นพิพิธภัณฑ์ของ ของลูกหลานเมืองเมือง ลูกหลานเจ้าเมืองโกตานี่แหละฮะซึ่ง ไม่แน่ซึ่ง เจ้าของเขาบอกว่าตอนนี้ยังปิดอยู่นะฮะ ซึ่งไว้โอกาสหน้าละกันผมก็เลยถือ โอกาสที่มาโกตาแล้ว แวะมาเข้าเยี่ยมสุสานโต๊ะนี้ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่า ลำดับขั้นการปกครองเมืองรามันเมืองโกตาบารูสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเพราะว่า ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้ในด้านใน ในด้านของ ในเมืองของเมืองรามันสักเท่าไหร่นะ ก็ หวังว่าจะมีโอกาสได้ไป เยี่ยม Museum Budaya โกตาบารู เพราะว่าที่นั่นจะมีอุปกรณ์สมัยโบราณของสมัยก่อนอุปกรณ์อะไรทุกอย่างอยู่ตรงนั้น เยอะครับ มีให้เราได้ดู แต่ก็ไว้โอกาสหน้าแล้วกันครับ วันนี้ก็ พอแค่นี้ก่อน
แม้จะไม่ได้รู้อะไรมากนักจากการเดินทางมาในครั้งนี้ แต่ก็พอจะทำให้ผมรู้จักคร่าวๆ แต่ก็ยังมีคำถามมากมายให้ผมสงสัย ที่หวังว่าสักวันจะถูกคลี่คลายด้วยวิธีใดก็วิธีหนึ่ง ในตอนที่ผมเป็นเด็ก การมาเยี่ยมสุสานเป็นสิ่งที่รู้สึกน่าหวาดหวั่น ก่อนจะค่อยๆเข้าใจตามการเติบโต ว่าสุดท้ายร่างกายคนเราก็จะต้องมาอยู่ที่นี่ บ่อยครั้งที่การใช้ชีวิตดูจะวุ่นวาย จนมักจะหลงลืมไปว่าสุดท้ายชีวิตคนเราก็จะต้องสิ้นสุดลง